ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาจะมาขออธิบายเรื่องศาลหลักบ้านนะครับ ซึ่งมันมีประเด็นอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับ ใครยังไม่รู้จักหลักการที่แท้จริง ใครพาทำศาลหลักบ้าน ศาลหลักบ้านตรงนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะใคร หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ศาลหลักบ้านแห่งนี้ที่มาตั้งสี่เสาเนี่ยครับ พระอาจารย์บุญมา ท่านเป็นคนนำพา ตั้งศาลหลักบ้าน แล้วก็เอาเสาแต่ละเสาสี่ต้นไปฝังสี่ทิศ หาไม้คูนมา2 เมตร อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำบุญเบิกบ้านนะ ครั้งแรกๆ ที่ทำบุญเบิกบ้านแล้วก็ทำศาลหลักบ้าน ไม่ใช่ปี2 ปีที่ผ่านมานะครับ ศาลหลักบ้านตั้งมาประมาณ10 กว่าปีนะครับ นำโดยท่านพระอาจารย์นะครับ พาชาวบ้านนะครับ พาชาวบ้านทำบุญเบิกบ้าน ตั้งแต่ก่อนน้องหาย ไม่ใช่เพิ่งมาทำนะครับ เราควรจะฟังพระอาจารย์ท่านพูด พระอาจารย์ท่านว่ากฎข้อห้าม ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีป้ายข้อห้ามเหมือนขึ้นถ้ำผาแอก ขึ้นถ้ำผาแอก จะมีป้ายเขียนข้อห้ามว่า 1 ห้ามนำเนื้อสัตว์ขึ้นไป 2 ห้ามส่งเสียงดัง 3 ห้ามอะไรล่ะ จะมีอยู่9 ข้อ 10 ข้อ ถ้าใครไปจะขึ้นถ้ำผาแอกจะมีกฎข้อห้าม แต่ศาลหลักบ้านนะครับ ยังไม่มีข้อห้ามอะไรนะครับ ใครบอกว่าจะผิดจารีตประเพณี จริงๆแล้วเราไม่เคย แต่เรามาเพิ่งทำตามเขานะครับ ครั้งแรกมันเลยเป็นประเด็นนะครับ มันเลยเป็นประเด็น เพราะรำครั้งแรก ถ้าหากมีครั้งต่อไปนะครับ มีครั้งต่อไป ก็จะปกติเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม บางคนเฒ่าแก่ก็จริงนะครับ ก็จริง อาจจะไม่รู้ลึก รู้ซึ้งนะครับ นะ มันต่างกันนะ มันต่างกันกับที่บนถ้ำพระเอก บนถ้ำพระเอก กับที่ศาลหลักบ้าน มันต่างกัน มันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราควรฟังผู้ที่สร้างศาลหลักบ้าน ผู้ที่ออกความคิดว่าศาลหลักบ้านเนี่ย ให้เป็นที่พึ่งของหมู่บ้าน <coughs> ใครจะรำแก้บน ใครจะถวายพวงมาลัย ใครจะถวายดอกไม้ธูปเทียน ก็ไม่มีปัญหานะครับ ที่เขาวันพระเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีพระพุทธ ก็มีพระนะครับ มันจะเป็นได้ทั้งศาลพระพุทธ พระธรรม แล้วก็ศาลหลักบ้าน มันจะเป็นได้อยู่สามอย่างนะครับ ที่เราทำศาลาศาลหลักบ้านทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ คือจะเอาศาลเล็กๆ มาตั้งข้างใน มาตั้งข้างใน มาตั้งข้างในศาลานะครับ ที่ทำเป็นศาลา มาตั้งข้างในอยู่ในศาลา เราไม่ได้ลบหลู่ หรือเราไม่ได้ทิ้งตัวเก่าไป เรานำเอาตัวเก่า เรานำเอาพระองค์เก่า แล้วก็ประเพณีอันเก่านะครับ มานะครับ ในเมื่อพระท่านบอกว่าไม่ผิดหรอก เรารำถวาย จะมีน้ำแดงก็ได้ น้ำส้มก็ได้ หรือดอกบัวหรืออะไรก็ได้นะครับ มาถวายนะครับ เรารำถวาย ในเมื่อขอพร เราไปขอพร สมมุติ อ้าว ตานี่ ไปขอพรจากศาลหลักบ้าน ขอให้ตาได้ถูกรางวัลที่ 1 ตากับยายจะไปรำ ถ้าหากตาถูกจริงๆ ตากับยายก็ต้องไปรำนะครับ อันนี้เป็นการอธิษฐานขอพร อธิษฐานนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ท่านไม่ได้ห้ามนะครับ ท่านไม่ได้ห้าม นี่คือตามาเล่าประวัติให้ฟัง ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะครับ ศาลหลักบ้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่ตั้งขึ้นเสาปูนนะครับ12ต้นเนี่ย ความคิดก็มาจากใครครับ มาจากตาแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็ ป้าดอน ได้ปรึกษากัน ก่อนจะมาสร้างนะครับ ว่าเราจะทำเป็นฝาผนัง แล้วก็เราอาจจะมีรายชื่อของคนที่บริจาคนะครับ บริจาคร่วมสร้างศาลหลักบ้าน คือหลักๆเราก็มีเงินแค่ 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่าบาท เงินตรงนั้นแหละครับ ที่มาก่อ ให้เกิดเป็นศาลาศาลหลักบ้านนะครับ เงินตรงนั้นแหละ เงินที่เหลือจาก อะไรที่ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านเขาไปมอบให้กับทางพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็มาซื้อเสามาซื้อเหล็กมาซื้อหินอิฐหินปูนทราย มาลงนะครับ ค่าช่างค่าอะไรก็เหลือเงินแค่ 4,000 บาทนะครับ เงิน 20,000 กว่าบาทก็เหลือแค่ 4,000 บาท แล้วเงิน 4,000 บาทนั้น พระอาจารย์ท่านก็มามอบให้ทางผู้ใหญ่บ้าน นะ เอามาสมทบ ที่ชาวบ้านได้ร่วมบริจาคแล้วก็ FC ได้ร่วมบริจาคเข้ามา ถึงเป็นของสาธารณะ ถึงเป็นของหมู่บ้าน ไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่ง เป็นของบ้านเรา ใครอยากจะรำแก้บนใครอยากอธิษฐานแล้วใครบนบานอะไรไว้ได้ มาลำได้เลยนะ ไม่ว่าเฉพาะคนบ้านกกอกนะครับ ไม่ว่าเฉพาะคนบ้านกกอก บ้านไหนก็ได้เมืองไหนก็ได้อยู่ต่างประเทศต่างแดนก็ได้ พอระลึกอธิษฐานแล้วขอศาลหลักบ้านกกอก ข้าพเจ้าขออธิษฐานหรือขอบนบานกับศาลหลักบ้านแห่งนี้ ถ้าหากข้าพเจ้าสำเร็จแล้วข้าพเจ้าจะมาลำ หรือ ให้ ชาวบ้านเขาลำแทน อย่างนี้นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ฉะนั้นการอธิบายครั้งนี้หวังว่า บุคคลที่ไม่เข้าใจ ก็ให้เข้าใจกันไปเถอะนะครับ หลายคนเข้าใจ ชาวบ้านเข้าใจหนึ่งนะครับ ถ้ามีการรำถ้ามีการจ้างวานมีการจ้าง เด็กเขาหรือชาวบ้านก็จะได้มีเงิน มีเงิน เขาไม่ให้รำฟรีนะ อย่างน้อยก็100-200นะครับ อย่างน้อยก็100-200นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับ รำได้หมดนะครับ อธิษฐานสมหวังแล้ว ให้ลูกของข้าพเจ้าได้สอบได้ที่หนึ่งนะ ให้ได้เป็นตำรวจ ให้ได้เป็นทหาร แล้วข้าพเจ้าจะมาลำถวายศาลหลักบ้านแห่งนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตาถึงมาอธิบายเรื่องศาลหลักบ้านให้ฟังนะครับเนาะใครเป็นคน <coughs> พาก่อตั้งศาลหลักบ้าน แต่ก่อนแล้วมันมีนะครับ <coughs> ไม่มีเนาะ ก็นำโดยท่านพระอาจารย์นี่แหละครับ เราฟังพระอาจารย์คนเดียวพอ ไปฟังอีกหลายๆคนแตกแยก นะ แตกแยกกันนะครับ เราอย่าเอาคนนั้นมาว่าข้านี่แหละมัน ว่าไปอย่างนั้นว่าไปอย่างนี้นะครับ ขนาดตานะครับ ตารู้จักหมดตายังตามพระอาจารย์เลยครับ ตายังตามพระอาจารย์ พระอาจารย์พูดแล้วก็แล้วนะครับ แล้วจะเล็กหรือใหญ่จะสวยหรือไม่สวยก็แล้วแต่พระอาจารย์ ศาลาศาลหลักบ้านถึงจะเสร็จไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตาก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ